วิศวะละครสั้น ภูมิใจเสนอ ผีกวงโบเอ็กซ์ต้า ตอนหอสยอง
มาใหม่ โอ๊ยถึงห้องแล้ว เฮ้ยตุ๊กตาอะไรกันเนี่ยน่ากลัวจังเลย หัวดีกว่า ฮัลโหลที่รัก ฮะ เลิกกันเหรอ วางสายทำไมอ่ะ อุ้ยฉันคงอยู่ในโลกบนโลกนี้ไม่ได้แล้ว
เธอแทงตัวเองจนกวงโบ 3 เดือนผ่านไป
โอ้ยได้ห้องเช่าแล้วได้ห้องเช่าแล้ว สวยเลยอลังการจังเลย ไหนดูไหนดูไหนมีอะไรบ้าง เอากระเป๋าตกใช้ไปแล้ว ไปหาอะไรกินในห้องน้ำดีกว่า โอ้ยขันแม่ง บอกกดนะเก็บ แดงห้อง โอ้ห้องน้ำจะพาเหรอ ไอ้ตัว สูงของใครเนี่ย โอ้ยกูจะล้มอีกรอบนึงไหมเนี่ย เมียวมาไปแล้วข้าง ตัวข้าวของเผาแม่ง
อีขี้หมามึงทำรองเท้ากู
ข้างผมได้เอาอยู่นี่
คนที่มันทำร้ายข้าวของกูมันต้องตาย
คุณ ย้ายห้องมาอยู่ใหม่เว้ยร้อนก็ร้อนสกปรกก็สกปรกคุณจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ต้องขนพัดลมมาเองเนี่ยเอ้ย โอ้ ย คุณ โอ้ยวางพัดลมแป๊บ เฮ้ย ปลากระป๋องตาแม่ครัวหัวป่าไม่แต่ไข่เจียวเอ้ยไข่เจียวธรรมดารสชาติมันไม่แดก นี่มีไข่กินด้วย อร่อยยังไงไข่ใครเนี่ย เหมือนไข่บูดเลย อร่อยดี ว้าว ถึงเวลานอนกูแล้วโอ๊ยวันนี้เหนื่อย ร้อน สบายเว้ย โอ้ย ฮะ ใครเอาตุ๊กตาอะไรมาวะเนี่ย ดูตุ๊กตาพม่าด้วย ต่อหัวดิ
ขอบใจ
เฮ้ย ตุ๊กตาเฮียอะไรพูดได้
ทำไมมึงทำแบบนี้
ช่วยข้าด้วย
โอ๊ยฉันเป็นคุณนายนะเอาที่นี่ก็ดูรกๆลางๆเหมือนขี้หมาเลยอะ ปุกปุยจ๋าแม่มีที่ห้องให้ลูกอยู่แล้วนะปุกปุย เข้าไปในห้องกันดีกว่า ทำไมตัวมึงหนักขนาดนี้เนี่ยมึงแดกอะไรเข้าไปฮะ แดก double dog เหรอ อ้าว ก็ดูรกๆลางๆไม่เหมือนบ้านคุณหนูคุณนายเขาเลยอะ ก็เป็นห้องเช่าที่แบบว่า โซมนะธรรมชาติเกินไม่ชอบอะ คนสวยอย่างเรามาอยู่ห้องนี้ไม่ค่อยจะได้หรอกอ๋อนี่ไข่เจียวค่ะนี่ ดมหน่อยก็ดี เผื่อจะมีรสชาติ คาวชิบหาย แม่ทำความสะอาดที่บ้านก่อนเร็วๆลงแล้ววิ่งมาเร็วตีตูดแม่งเลยตุ้ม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 ไม่ต้องดมมันไม่หอมหรอกตูดอะ ทำความสะอาดบ้านก่อนดีกว่า ขี้ฝุ่น ขี้หมา ทำไปก็ลกลางลาง เจอแบบ บอกให้ไปไงอย่ามันสกปรกโถ่เอ้ยไข่นี่ก็ขาวหน้าไปล้างแล้ว เก็บไปได้แล้วเหมือนขี้เลย ค้อนทุบหัวแม่มึงเหรอคะ ทุกอย่างฉันต้องทำความสะอาดบ้านให้ดีๆโอ้นี่ลูกใครนี่ทำความสะอาดเลยกินขี้ไหมจ๊ะเนี่ยทำความสะอาดให้ ห้องนอนก็ต้องทำความสะอาดให้มันเลอะเลย ทำความสะอาดบ้าน มีอยู่ในห้องน้ำ ก็ต้องกินขี้ให้หมดแล้วก็ไปเช็ดตูด มันต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นขี้หมาแน่นอนสั่งให้เขาขี้หมาต้องเก็บ ขี้หมาขี้หมาหัวทุเรศโคตรโก น้ำก็ต้องเก็บให้มันเรียบร้อยต้องให้เขานี่ขี้ตีนใครเนี่ย ไอ้เหี้ยดำชิบหาย กูต้องเช็ดบ้านแล้วเก็บให้สะอาด ไม่ต้องให้มันเปื้อนแบบนี้ มันต้องเช็ดทุกอย่างให้ดี ให้มันดีที่สุด จะทำเหม็นขี้หายเลย ก็รู้ดีว่าอาจจะเพ้อเจ้อแต่นี่คือแบบ อะไรที่ฝุ่นนี่เนี่ย อีสกปรกชิบหายเลยรู้ไหม พอกันเถอะเหนื่อยเก็บ โอเคจบนะ โอ๊ยเหนื่อยจัง เฮ้ยไม่ได้แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกของใช่วันทำความสะอาดบ้าน เก็บบ้านและทำความสะอาดไม่ให้มันรก นี่ห้องอะไรอ่ะเข้าไปดูดีกว่า ลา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 ที่นี่ติดจังเลยลาลาลาโอ้โหพัดลมโคตรเย็นเลยลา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  โอ้ยเหนื่อยจุงเบยเรา พักผ่อนสักหน่อยก็ดี
เอ๊ะ ทำไมบ้านกูทำความสะอาดจัง กูชอบอยู่สกปรกอย่างนี้ต้องฆ่ามาแล้ว
ปุกปุยอยู่ไหนนะจ๊ะปุกปุยไหนลูกปุกปุยปุกปุยทำห้องตัวเองพังอีก ปุกปุยอยู่ไหนนั่นไงปุกปุยปุกปุย โอ๊ยเจ็บ ปุกปุยปุกปุยมานี่แล้วลูกปุกปุย นี่แล้ว
สมน้ำหน้า ใครที่อยู่บ้านหลังนี้ มันต้องตาย